มื้อนี้มาหารอเบิ่งน้ำครับผมน้ำใส่เบ็ดน้ำกำลังมาครับ บรรยากาศเสียงป่าสวบอยู่เด้ มื้อนี้เอาตอกมาแนะนำพร้อมครับผมสำหรับอ้ายชายเพิ่นโทรมาทั้งเบอร์นะครับเพิ่นบอกว่าแนะนำในเด้อครับเด้อว่าบ่เคยสั่นว่าซั่นปกติ มีแต่กวางเขาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ยโสนะครับก็แนะนำแน่นะครับเพิ่นว่าก็โอเคครับผมสำหรับมือใหม่นะครับเด้อแบบว่าบ่เคยสั่นเลยอ้ายเพิ่นบอกว่าเพิ่นกวางเขานะครับ ตัวนี้ก็แนะนำสำหรับแบบว่าบ่เคยสั่นนะบ่ฮู้จักว่าตอกคืออีหยังนะครับเนาะอันดับแรกที่เฮาได้ไปแล้วนะครับ เฮาลองจับจังหวะเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ นะครับเฮาจับจังหวะสั่นให้มันทีๆก่อนครับผมเป็นหยังผมคือต้องแนะนำตรงนี้เพราะว่าบ่อยากให้ไปหน้างานเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้หนูตื่นนะครับ มันสิเสียหมายไปซื่อนะครับให้เฮา ซ้อมตอกก่อนนะเฮาได้ไปเฮาพยายามสั่นก่อน จับจังหวะครับผมน่าจะมือนึงก็น่าจะจับจังหวะตอกได้นะว่า เฮาต้องสั่นจังไดให้มันทีนะครับเนี่ยนี่คืออยากให้สั่นให้ได้แบบนี้ครับผมนี่เอาให้มันได้ทีๆครับผมเคาะ เคาะ รั่ว เนี่ยอยากให้ซ้อมอยู่บ้านให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับแบบใดที่หนูมันสิบ่ค่อยเข้านะครับ นี่ก็คือต้องเอาข้างบ่ถนัดสั่นให้เบิ่ง นี่ นี่แบบนี้หนูมันสิบ่ค่อยเข้าครับผมนี่คันสั่นแบบนี้ยังบ่ทันได้แนะนำให้ออกจากหมายนะครับ บ่ให้ออกไปสั่นหมายจริงนะครับเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้หนูตื่นซื่อๆนี่ สั่นแบบนี้ผมสิบ่ออกเลยนะครับนี่คันมือใหม่เพิ่นทักมาแบบนี้ได้บ่เพิ่นว่า ผมสิบอกว่าเอาทีๆกว่านี้นะครับ นี่ แบบนี้หนูยังสิบ่ได้อยากเข้าปานใดนะครับ นี่ นี่ นี่เขาเขาสิไล่บ่ได้นะครับนี่คือเขาเฮ็ดบ่ได้นะครับนี่ แต่คันแบบที่ที่ที่แบบใดนะครับอยากให้ได้แบบนี้ นี่ เอาแบบรัวๆครับผมไล่จากข้างบนลงข้างล่าง นี่ นะครับอยากให้ได้ที่ที่แบบนี้ซะก่อนนะครับคันได้แบบนี้นี่ออกหมายได้เลยครับผม นี่ นี่คือ step ที่หนึ่งนะครับนี่ ซ้อมให้ได้รัวๆซะก่อนนี่ เอารัวๆเลย นี่ เอารัวๆที่ที่จี้จังหวะจี้นี่ลองเบิ่งครับผมนี่จี้จังหวะหนูมันเลียนเขานี่จี้ให้มันได้ครับผมนี่ นี่คือสำหรับแบบมือใหม่แบบบ่เคยเลยเด้อครับเด้อ นี่ จี้ อ่าคันได้แบบนี้แล้วนะครับ ออกหมายได้เลย ออกหมายนี่คันมือใหม่นะครับ คันสิว่าจังใดล่ะคันสำหรับผมนะครับ ผมสิขอแค่ให้หนูเขามาสักวันนะเพราะว่าเฮามือใหม่เฮาบ่ฮู้ว่าจังหวะหนูมันเข้าแนวใดคันสำหรับมือใหม่บ่ฮู้ว่าผู้อื่นเป็นจังใดเนาะแต่ว่าตอนผมสั่นใหม่ๆน่ะมันสิมีความรู้สึกหนึ่งคือว่าเฮาย้านครับผม มันสิขวกขวกขวกเข้ามาเฮาสิมีความคิดว่าห่วยห่วยห่วยมันแม่นหนูบ่น่ะนะนี่อันนี้ความคิดผมนะตอนไปสั่นใหม่ๆเนี่ยแม่นแท้หนูตัวใหญ่เข้านะมันสิเข้าเป็นตาย้านน่ะนะมันสิขวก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 มามันสิแบบ เขาก็สั่นไปเอาห่วยห่วยมันเป็นหนูบ่ล่ะมันเป็นหนูบ่ล่ะนะนะเขาสิคิดแบบนี้นะอันนี้คือสำหรับมือใหม่นะแต่ว่ากันเกาแล้วมันก็ชินชิวไปนะครับก็สำหรับมือใหม่นะเพราะสิมีอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่งผมสิเน้นเรื่องไฟนะเพราะเขาแล้วเขาแล้วปุ๊บรีไฟลงเอาแค่พอมองเห็นแค่แนมเห็นกับพ่อครับผมขันไปเปิดแจ้งๆเนี่ยหนูมันสิตื่นครับ รีไฟลงนะแม่นแท้ไอ้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยกวางเขานะก็น่าสิพ่อหูอยู่เนาะว่ารีไฟประมาณไหนครับผมพอรีไฟปุ๊บนะเขาเข่าไม้นะครับเขาเคาะนะครับเคาะอื่นก่อน พยายามยืนอยู่สูงๆนะครับเนี่ยคือยังขันเป็นปลาเขาเขายืนอยู่ข้างเทิง นะเพราะจังสีแนมเห็นกว้างๆเวลาหนูมันเขาเขายังอยู่เห็นกว้างๆนะครับเขาก็เคาะ ประมาณนี้เลยนะครับเสียงกับประมาณนี้เลยแล้วก็รั่วลงครับผม อ่าเขาก็แนมเบิงรั่วแล้วก็เคาะเคาะแล้วก็รั่วสลับกันไปครับผม เนี่ย นี่เขากับ รั่วลงมานะครับแล้วก็จี้สลับจี้น้ำให้จินตนาการว่าคือยังแมลงมันบิน แมลงมันบินลงนะครับแล้วก็พยายามสิบินขึ้นก็คือการจี้นะครับแล้วก็รั่วขึ้นจังซี่แล้วก็วนไปเรื่อยๆครับผมอย่าหยุดอยู่ซื่อๆนะครับ พอคันมีหนูขยับปุ๊บให้เฮาเบาเสียงตอกลงบาดนี้ เบาค่อยๆครับผมแทบจะกระดิกนิดเดียวครับนี่แล้วก็หมุนวนครับผมนี่คันมันหนูมันแล่นเข้ามาแล้วก็คือให้มันเข้ามาใกล้ๆเฮานะครับนี่ จี้ประมาณนี้เนาะครับเนาะเอาให้มันเข้าซะก่อนให้หนูเข้าซะก่อนเดี๋ยวเทคนิคต่อไปในการว่าหนูมันตื่นแล้วมันเข้าๆออกๆแล้วเฮาเฮ็ดจังไดจังแก้ไขไปเรื่อยๆนะคันติดปัญหาตรงไหนก็จังอันนี้มาสำหรับมือใหม่นะให้หนูเข้ามาซะก่อนให้ฮู้ฮู้จังหวะหนูก่อนว่าหนูมันเข้ามามันเป็นจังไดมันสิบ่คือยังเฮาไปใส่บ่วงใส่บ่วงคือเฮาไปฮู้แล้วว่าหนูมันถือบ่วงมันต้องอยู่หั่นแต่ว่ายามเฮาสั่นตอกนี่จักมันสิเข้ามาทางใดเฮาบ่ฮู้นั่นแหละจังหวะมันเข้าลางตัวเข้าแห้งลางตัวเข้าค่อยเดี๋ยวเฮาจังไป ไอ้ แก้ไขปัญหาตรงนั้นพร้อมกันนะครับเอาตอนนี้เอาคือให้เฮาสั่นให้มันได้กว่านะครับนี่ อยากให้ได้ที่ที่นะผมกันที่ที่แบบนี้ก็เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่จะพลาดกันหน่อยนะครับนี่ นี่เอาให้ที่ที่แต่คันแบบนี้ยังบ่ทันได้ถือว่าผ่านนะครับเด้อนี่ นี่ผมยังสิถือว่าหนูบ่ทันได้เข้านะครับนี่แบบนี้ คันเข้ากับเขายากๆครับผม อ่าเอาที่คันได้ออกไม้แล้วก็อยากให้ชัวร์ๆเลยนะครับจังสิแบบว่าหมานน่ะนะโอเคครับผมแนะนำแล้วหวังว่าอ้ายเพิ่นสิหมานนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ไป